ต้องเซตไฟนะครับเซตไฟเซตแสงเซตสีให้โอเคนะโอเคนะ
ครับเด็กทางครับนักแสดงจะขึ้นโชว์ครับ
แล้วก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เอเลี่ยนเอเลี่ยน
One take one โอเค ready
ครับอ่า
Action
ตัวนะครับตัวนะครับ
กูเป็นแบบกูไม่ได้เรื่องในอดีตกูจะผ่านมาได้เห็นกูทำเมื่อว่ามันใช่ไหมส่งสัญญาณว่ากูอันตรายสิ่งที่กูทำไม่มีวันตายไม่โชว์อยู่ข้างในมี
มึงเห็นไหม ไอ้เติร์กเห็นไหมเติร์กน้อง
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเสียงอะไรอ่ะ
ใจเย็นน้องรักใจเย็น
ขอรู้แล้วครับขอรู้แล้วขอรู้เลย
นี่ง้างประตูไว้
อุ้ย ไอ้ไอ้เงินพอไหมเงินพอของไปอ่ะไอ้เพื่อน
เดี๋ยวผมบังประตูให้ครับ
เอาแล้วดูดิ
เดี๋ยวผมบังประตูให้ครับ
อ๋อขอนอนอยู่แล้วบัง
บอกให้เขา
แต่เข้ากันมาทำไมเฮ้ยออกไป
ออกไป
มึงไม่ใช่กาดออกไปครับแค่นั้นน่ะอยู่คนเดียวพอ
ดีมดีมแล้วดีมแล้วดีมที่ทำไมดีมตรงแวนนะดีม
เป็นเป็นเป็นพ่อ
ดีมออกมา
โอ้โห
ออกมา
ไอ้กูมันมันไม่มันดื้อ
กูไม่ให้ออกกูไม่ให้ออก
เนี่ยมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวอยู่ได้คนเดียวเฮ้ยออกไป
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
ไปเลยไปเลยมึงไปเลยไปกัน
ไอ้เหี้ยดิดูดิแบบไปปั่นไปปั่นคนกันมาได้เยอะอ่ะไอ้เหี้ยแบบโอ้โห
ดูดิว่าสุดท้ายทำเหมือนอย่างเงี้ยมึงก็เกินไปดีมันปั่นกันมาตั้งเยอะ
อุ้ยเอเลี่ยน
เนี่ย
เต็มไอ้สัตว์มาเต็ม
เอเลี่ยนมาจากไหนเนี่ย
ฮัลโหลครับพี่พี่ไปห้องไมเคิลไหมครับห้องไมเคิลเป็นไงวะ
โอ้โหไอ้ดีมไอ้ดีมรอบสองนั่นน่ะดีมรอบสองอ่ะดีมควบสอง
อ๋อเฮ้ยเอเลี่ยนนอนอะไรตรงนั้น
เอเลี่ยนมึงนอนตรงนั้นน่ะ
ไปนอนพื้นไปลงพื้นไปนอนตรงพื้น
หรอพี่สาวนอนเลยครับเดี๋ยวผมนอนเป็นเพื่อน
เฮ้ยปลอมตัวเป็นตำรวจปลอมตัวเป็นตำรวจรอเล่นดิกูโหลดเสร็จตั้งนานแล้ว
พี่สาวนอนนอนไหมเดี๋ยวนอนเป็นเพื่อนกัน
ดูตัวดินะกินเหม็นกึบเลย
กินเหม็นกึ่มหวานเหม็น
กินอะไรมันเปรี้ยวๆอ่ะ
เหม็นกึ่มอ่ะกูได้กลิ่นเปรี้ยวๆอม
กินเหมือน
ขมอ่ะ
หรอพี่สาวมานอนอย่างนี้ดีกว่ามานอนกันเป็นเพื่อนเฮ้ยพี่สาวนอนผิดท่าพี่
ไม่ไหวแล้วขอที
เฮ้ย
อ่าฟังผมฟังผมนะครับขอความสงบด้วย
ยังไง
ต้องนะครับต้องเซตไฟนะครับเซตไฟเซตแสงเซตสีให้โอเคนะโอเคนะ
ครับเด็กทางครับนักแสดงจะขึ้นโชว์ครับ
แล้วก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เอเลี่ยนเอเลี่ยน
One take one โอเค ready
ครับอ่า
ไอ้
เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวนะฮะเตรียมตัวนะฮะ
เจีย
หนึ่งสองสาม action ไป
ไม่มันไม่ไม่ออกจากกล้อง
ไม่มึงฟังนะบทบทเป็นไงบทบทเป็นไงบท
เอาง่ายๆก็คือควบสองแซนต้า
ควบสองเลย
แต่ตาขึ้นไปดิ
ควบสอง
ขึ้นเลยขึ้นเลยครับ
อ่ะกูขึ้นแล้ว
อ่าเริ่มได้เลยครับ
อ่าเริ่มได้เลย
เริ่มได้เลยครับ
เตรียมถ่าย
ถ้านอนมันคือไหนวะ
ขออนุญาตอย่างนี้นะครับรบรบกวนขอ sound ด้วยนะครับ
นะครับขอซาวด้วยนะผมขอซาวด้วยขอซาวนะเพื่อความสมจริงเพื่อความสมจริง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
ความสมจริงนะครับ
อย่าวุ่นวาย
รบกวนคนที่เข้ามาใหม่อย่าวุ่นวายด้วยนะครับใครที่เป็น
เงียบๆนะครับเงียบ
อยู่ในความสงบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาดิเร็ว
ขอซาวเพื่อความสมจริงด้วยนะครับผมขอซาวด้วยนะครับ
เอา
เอามึงทำอะไรมึงทำอะไร
มึงสอนทำอย่างนี้เหรอ
โอเคพี่เก่ง
มึงทำอะไร
หน้าซันต้าหน้ามึงเห็นไหม
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวกูเคก
ตาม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 
นักข่าวนัก
เหี้ยอะไรไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลย
ถือกล้องนะ
ไปไปสืบข่าวไปถามไปถาม
ยังไม่ได้เลยเมียกูหายไปไหนนี่
สวัสดีครับอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอ่ารบกวนนะครับ สวัสดีครับเอ่อยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่อง
ปิดประตูหน่อยปิดประตูหน่อยปิดประตู
นะครับ
ดีเข้าสู่เรื่องรายการ SAVAGE นิว
กล้องมาครับกล้องมากล้องมาครับ
ได้ครับได้
ใช่ครับ SAVAGE News ครับอ่ารบกวนด้วยนะครับ ทุกคนให้อยู่
ปิดทางปิดทาง
ในความสงบ
ออก
ไม่ได้นะครับ
ออกห้อง
คุณผู้หญิงหัวเอ้ยหัวชมพูชื่ออะไรเหรอ
จ้าครับเราจะทำ
ชื่อ มารีห้ามารีห้า
ชื่อสมพงษ์ค่ะ
ชื่อสมพงษ์โอเคและอายุใส่มาจากที่ไหนเป็นคนอะไรลูกชื่ออะไรแม่ชื่ออะไรมีญาติพี่น้องไหม
เฮ้ยทีละคำถาม
พ่อแม่ชื่ออะไรครับไล่มาเลย
อ่ะลองไปถามมาดาคุณดูอะค่ะ
ผม
ไปแล้ว
ผมชื่อผมชื่อผมชื่ออะไร
ชื่อผมชื่อผมชื่อเฟรมครับ
เอางี้ครับ ผมชื่อพี่ผมชื่อหลิวกิ้วส่วนพี่ผมอีกคนชื่อริวกิ้วส่วนผมชื่อกะหลิวกิ้วครับ
เอาไงคือนักข่าวรอถ่ายเต็มอ่ะถามดิ
หัวของชื่อเฟรม
พ่อชื่อพ่อชื่อสม
เฮ้ยนักข่าวเราถ่ายอยู่นักข่าวเราถ่ายอยู่ไอไอสตาร์
คิว โอเคว่าไงถามอะไรครับ
เลยครับเอาเลย
ถามอะไรอ่ะมึงก็ถามกูดิไอ้เหี้ยมึงถ่ายเดี๋ยวกูจะรู้
คุณนี่ทำเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มานานหรือยังครับ
เออไม่เราถ่ายหนังอยู่
ประมาณสามปีได้แล้ว
ไอ้ท่านนะขอขอฉากบู
แล้วแล้วคุณสมชายชื่ออะไรครับ
โอ๊ยไอ้เหี้ยตบหน้ากูอีกก็แบบว่ากูไม่ชอบอ่ะโอ้ไปเลย
ฮัลโหลครับลงมาหน่อย
ไม่ได้สไตล์กูโกอินโดแต่สไตล์ Is the button is good.
ฮะ ผมเป็นลูกครึ่งอังกฤษอิตาลีครับ
แยกย้ายครับแยกย้ายนะแยกย้ายนะ
แยกย้ายนะ
ไม่เอาเลยนะคะ
ไว้ไว้เจอกันครับ see you next time
วียูนะครับรักนะ รักนะจุ๊บฝากถึงครับหัวชมพูครับ รักนะจุ๊บจุ๊บสองคนสามพัน
รักนะสามพันรักนะสามพัน